จริงๆยุคนี้เป็นยุคที่ดีมากนะครับ เมื่อก่อนนะเล่นไม่ได้นะอะไรเนี้ยพญานาคอะไรเงี้ยเล่นไม่ได้ คนด่าเลยแบบ พญานาคมาร์ชเมลโล่ พูดถึงเรื่องของหิมพานต์มาร์ชเมโล่นะครับ จริงๆตั้งใจจะวาดวันนี้ตั้งใจจะวาดบรรยากาศหน้าหนาวทำให้มันน่าสนใจมากๆในเพจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ คืองี้มันเรียกว่าศิลปะพื้นบ้านนะครับ ก็แชร์ไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรา <coughs> จะเอา reference พวกนี้มาวาดกัน จริงๆวันนี้ก็ไม่ได้สอนอะไรหรอก จริงๆยุคนี้เป็นยุคที่ดีมากนะครับ เมื่อก่อนนะเล่นไม่ได้นะอะไรเนี้ยพญานาคอะไรเงี้ยเล่นไม่ได้ คนด่าเลยแบบโหคุณเนี่ยเล่นไม่ถูกกาลเทศะโดนนะอะไรเงี้ย ยุคก่อนนะไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวนี้ยุคนี้มันแบบอะไรก็อิสระนะ แบบพระพุทธรูปพระอะไรเงี้ยก็เอาก็มีคนปั้นน่ารักน่ารักมาเห็นเยอะนะ พญานาคมาร์ชเมโล่ เท่านี้แหละเท่านี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรครับ ก็มาวาดนะ มาวาดกันนะ จะวาดเป็นลายเส้นก็ได้นะ ผมไม่ลงสีแล้วกันนะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ วันนี้เท่านี้พอนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเยอะ โอเค ก็วันนี้ก็เท่านี้นะครับ เท่านี้นะ มีคำถามอะไรก็พิมพ์มาใน Discord ได้ครับ หรือว่าพิมพ์มาใน inbox ของเพจได้นะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ